โดยทีจะมีอะไรคุยด้วยหน่อยนะ
เอาว่าไง
โดยทีจะมีอะไรคุยด้วยหน่อยนะ
เอาว่าไง
มาคุยกันสองคนก็ได้นะ
ว่าไง
จะได้
ไม่นัดมาคุยกัน
ได้
เอาตรงนี้ก็ได้
ได้
ไม่นัดฉันขอโทษนะ
โอ้ไม่เป็นไร
ฉัน ฉัน ฉันไม่น่าบีบบังคับเธอให้ไป เรื่องเฟย์มากไปหน่อยนะ
โอ้เออฉันเข้าใจ ฉันแค่แบบว่า ฉันอยากให้เธออยู่กับฉันมากกว่าคนอื่นน่ะ
อืมฉัน สงสัยฉันคิดผิดมากไปหน่อยนะ
เอาไม่เป็นไร ฉันแค่อยากให้เธออยู่กับฉันน่ะแบบ อย่างน้อยก็อยู่เข้าข้างฉันมากกว่าที่จะแบบว่าคิดถึงเรื่องคนอื่นน่ะ
ใครทำอะไรเธอ
ไม่ต้องห่วง ฉันไม่ล้อเธอแล้ว ฉันมีคู่ให้
นายไปทำนาย
ฉันมีคู่ใหม่ให้ล้อแล้ว
ประหลาดประหลาดออกไปเถอะ
โดโรธีหรือเปล่า เธอใช่โดโรธีไหมน่ะ
ใช่
ใช่
ขอรหัสเธอหน่อยสิ
579498
เออฉัน นายกลับทรงผมเดิมเถอะขอร้องละ
Happy Valentine Day
โอเคขอบคุณใจมากนะ
ไม่ต้องห่วงฉันให้เพื่อนทุกคน
โอเค
มั้งนะ
อืมเขาให้เพื่อนทุกคนไมเนอร์ไม่ต้องเสียใจนะเข้าใจไหม
ถ้าทำไหวนะ
เอา
โอ้
ฉันไม่ล้อเธอแล้ว ฉันมีคู่ใหม่ให้ล้อแล้ว
เออดีแล้ว
นี่ไงคู่นี้ไงไมเนอร์
คู่นั้นอาจจะแซงคู่พวกเธอไปก็ได้เขาหวานซะหยดย้อยกันเลยน่ะ
เธอล็อกนาซิสเหรอ
ถูกต้อง
ฉันเห็นเขาทุกที่เลยน่ะ
เอออย่าไปบอกคนอื่นนะว่าเชอร์ล็อกกับนาซิสแบบชอบกันน่ะ
โอเคอย่าไปบอกคน
โอ้
อ๋อ
อื่นนะอย่าไปบอกคนอื่น
จำไว้นะอย่าไปบอกคนอื่นนะ
อย่าไปบอกคนอื่นนะ
อ๋อเธอไม่ต้องคิดมากนะ
ฉันไม่ได้ไปบอกคนอื่นแล้วก็
ฉันแค่แบบว่าฉันแค่แบบว่าฉันรู้ว่าเธอเชียร์เขาแต่ว่าฉันอยากตัดสินใจเองน่ะเธอเข้าใจใช่ไหมแล้วก็ฉันไม่ว่าอะไรนะถ้าเธอจะทำแบบนั้นแต่ว่า ให้ฉันได้ ลองคิดแล้วก็ลองทบทวนเองน่ะ
จะ
ฉันดีใจนะที่เธอแบบ เธอสนใจเรื่องของฉันแบบนี้อะแต่ว่า ฉันอยากให้ ฉันอยากให้เขาพยายามอะด้วยตัวของเขาเองที่แบบว่า เขาไม่ควรจะต้อง ให้เธอช่วยทุกเรื่องน่ะ เขาเป็นผู้ชายนะ ฉันคิดว่าเขาต้องจัดการเองได้น่ะ
ขอโทษนะ
เธอไม่ต้องเครียดนะ
เพราะฉันคงอยู่บ้านนานเกินไปไม่เคยเจอผู้คนเลยทำตัวไม่ถูก
ใช่ โอ้ไม่เป็นไรฉันรู้ว่าเธอรักเพื่อนน่ะฉันเข้าใจนะ
ไม่เป็นไรนะ
เธอไม่ต้องร้องไห้นะฉันรู้ว่าเธอรักเพื่อนน่ะฉันเข้าใจ ฉันไม่ได้มองว่าเขาแย่อะแต่ว่า
ไม่เป็นไรนะโดโรธี
อ่าให้ฉันรู้จักเขาก่อนเถอะนะ
ได้ได้
ได้
ต่อจากนี้ฉันจะไม่ค่อยยุ่งแล้วนะ
ได้เลยไม่เป็นไร
จะไม่ยุ่งนั่นแหละ ใครพูดอะไรซ้อนเนี่ย
ได้ ออกข้างบนน่ะ
อ๋อ
เขาพูดประโยชน์ด้วยกันกับเธอเป๊ะเลย
ใช่ <laughs> ฉันได้ยินชัดเจนเลย
เอา
ก็ได้ยินเหมือนกัน
เสียงมันดังขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะมันดังขนาดนั้นแหละค่ะ
โอเค โอเคโอเค้
โอ
ฉันว่าปูนมัน